เก้า คนนะครับ เก้า คนแรกจะมีโอกาสขึ้นมาร่วมสนุกกับศิลปินของเรานะฮะเกมนี้เป็นเกมเก้าอี้ดนตรีง่ายๆ ผมขออธิบายกติกาก่อน เรามีเก้าอี้ดนตรี เราจะให้แฟนคลับครับมายืนคั่นระหว่างแต่ละคนนะครับ ถึงเวลาเพลงมาเพลงมีทั้งหมด สี่ เพลง เมื่อเพลงมาปั๊บทุกคนจะต้องเดินไปล้อมรอบนะฮะแล้วก็จะต้องเต้น
춤도 추셔야 돼요. 이번엔 좀 특별해요.
โดยที่ผมจะเป็นคนกำหนดว่าใครเป็นคนออกแบบท่าเต้น
자, 이번에 이 게임은 조금 특, 특별한 게 보통 의자 뺏기 게임을 하실 때 그냥 걸었잖아요.
นะครับ
이번에는 댄스 무브가 좀 있어요. 한 분 한 분한테 기회를 드릴 거예요.
อารมณ์เหมือนดูหนังเกาหลี
어떻게 어떤 무브를 하면 되는지 그분이 지정한 그 댄스로 계속 게임을 춤추면서 할 겁니다.
โอ้
저희도 하는 거죠?
네?
저희도 하는 거죠?
네, 다 같이.
네. 오케이, 알겠습니다.
아,
เข้าใจค่ะ
오 케이.
จังหวะเมื่อกี้เหมือนดูซีรีส์เกาหลีเลยอ่ะ <laughs> ก็สื่อว่าเนี่ย
한국 드라마 보는 줄 알았다고 계속 한국말로 얘기하니 까 한국 드라마 보는 줄 알았다고.
ผม ผมเหมือนดูซีรีส์เกาหลีอยู่เลยครับ
티비 보 고 있는 것 같았대요.
นะ
티비 보고 있는 것 같았 대요.
โอเคเข้าใจกติกานะครับ ผมจะเป็นคนกำหนดว่าใครออกแบบท่าเต้นที่เหลือต้องเต้นตามคนที่ออกแบบท่าเต้น
어떤 그 우리 엠씨분이 지목하는 분이 춤을 추면 나머지 분들은 똑같이 따라 춰야 돼 요.
อ่า ยกตัวอย่างสมมุติ
예를 들 어서
ผมให้ bambam ออกแบบท่าเต้นท่าแรก
bambam 씨가 만약에 처음 무-
อ่ะ ตาหนู bambam ลองเลือกมาท่าหนึ่ง
춤 을 춰야 된다 고 하면은
เอาท่าอะไร
어떤 걸 할까요?
อ๋อ อย่างนี้
이렇 게
ทุกคน
똑 같 이
รวมไปถึงแฟนคลับด้วยก็ต้องเดินโอ้
올라 오시는 팬분들도 똑 같이 이렇게 추면서 가려야 돼요.
ยืนเลยครับ โอเคเออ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 โอเค
네.
오케이.
โอเคเราเราจะหาผู้ชนะนะครับแค่สองคนเท่านั้น
이 게임의 우승자는 단 두 명이에요. 두 명.
นะสองคนนั้นอาจจะเป็นคุณสองคนก็ได้ หรืออาจจะเป็นแฟนคลับทั้งสองคนก็ได้
우리 Got7 멤버 중에서 두 분일 수도 있고 팬분들 중에서 두 분일 수도 있어요.
จะได้ทีเชิ้ตจาก GOT Seven ไปนะครับ
티셔츠를 받아가 요.
โอ้
우리 우승 상품은 티셔츠.
ถ้าพร้อมแล้ว
저기까지 올 거예요.
มาเลยครับ มาเลยเก้าคนแรก
자, 우리 열 분 모실게요.
โอเคครับ พร้อมนะครับ โอเค
어서 오 세요.
เราจะให้ทุกคนนะครับ ยืนคั่นกันนะครับ
สวัสดีครับ
ยืนยืนรอก่อนนะครับ ยืนรอก่อนนะครับแป๊บนึงนะครับ
잠시 만요.
สวัสดีนะครับ คนแรกที่จะออกแบบท่าเต้น
자, 우리 처음으로 댄스를 지정하실 분은
ในฐานะที่คุณคนเป็นคนที่เซ็กซี่ที่สุด
가장 섹시한 사람이에요.
คุณออกแบบท่าเต้นครับ คุณ jackson ครับ
우 리 Jackson 씨, 가장 섹시한 Jackson 씨가 댄스를 보여주시면 다 똑 같이 추면서 돌 거예 요.
오케 이. 아, bambam 아니었 어 요?
이 상한 거 하 지 마.
ไม่ใช่ bambam หรอกครับเมื่อกี้
아까 아까 예를 들었어.
เมื่อกี้สาธิต
아니 เมื่อกี้เนี่ย그냥 example.
Example?
yeah
그럼 제가 동작 제가 동작한 다음에 그게 따 라.
네네, 똑 같이 따라할 거예요, 다.
오 케이.
เออ
네. 지금 보여주시면 돼요. 뭐 할까요?
เอ้า น้องๆทุกคน
이상하 게 동작하면서 이렇 게.
네 네네네.
น้องๆทุกคนดูท่าเต้นของแจ็คสัน
아, 뭐 하는지
자,
ไว้นะครับ
상상 돼 요.
많 은 다 이제 Jackson 씨한테 보고 있을게요.
พร้อม
오 케 이.
뭐 하실 건 지.
five, six, seven, eight.
오케이.
เออ เออ
โอเซเว่นเหรอ
คุณคุณ jackson จะเอาเด็ก เอาเด็กเต้นไม่ได้นะครับผม
이거 춤 못 추면 어떡해요, 이거.
เอ้า ถ้าพร้อมแล้ว
야.
춤 못 추면 어떡 해.
아, 그 럼 이렇게 해.
ได้อย่างนี้ดีไหม
아, 저 바꿀게요. 바꿀게 요.
เปลี่ยนเปลี่ยนขอเปลี่ยน
โอเค
โอเคโอเค
โอเค
오케이, 오케이.
โอเคโอเค
อันนี้โอเคไหมคะ
โอเค ท่านี้โอเคไหม
โอเค
เออ
오케이.
พร้อม
โอเค
자, 준비.
พร้อมนะครับ ถ้าพร้อมแล้ว
오케이 ครับ
เดี๋ยวจะให้ยืนล้อมรอบเลยนะครับ
오 케 이.
자, 이제 다 네,동그라 미로 쓸 거예요.
ล้อมรอบ น้องๆ น้องๆ ไปยืนสลับกับศิลปินเลยนะครับสลับเออ
자, 중 간중간에 팬분들 세워주세요. 팬분들이랑 섞어서 서 야 돼요.
โอเค อ่ะ
팬분들이랑 섞어서 설게요.
พร้อมนะครับ ทุกคนพร้อมนะครับ เออ งานนี้แหละ ถ้าเป็นฉันนะ ฉันจะปล่อยเขานั่งไป แล้วฉันก็แกล้งแกล้งวิ่งไปช้ากว่า แล้วฉันก็พลิก แล้วฉันก็ยอมตกรอบก็ได้ แต่ฉันจะนั่งตักเขาพร้อม
준 비 준비
ถ้าพร้อมแล้ว เพลงมา
노래
เอาไป เฮ้ย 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 ทุกคนส่งเสียงมาเฮ้ย เฮ้ย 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 หยุด
스탑! 여기 비었어.
I'm sorry.
เออ
คุณ jackson
เดี๋ยวก่อนนะ
พี่พี่คิวค่ะคุณ jackson อยู่ข้างหน้าไม่ได้อยู่ในวง
เฮ้ย ทำไม ทำไมคุณมานั่งนี่อ่ะ
왜, 왜 여기 앉아 있어요?
Circle, circle.
동그라미 안에 있어야 죠.
이게 어떻게 보면 동그라미예요.
แต่แต่ดูดีๆอันนี้ก็วงกลมเหมือนกัน
네.
อ๋อ นี่ก็วงกลมเหรอฮะ เดี๋ยวนั่งคาไว้ก่อนนะครับ เพราะงั้น
가만히 앉아 있어요. 가만히 앉아 있어 요.
คุณแจ็คสันเข้ารอบใช่ไหมเนี่ย
지금 탈락 안 한 거죠?
네.
ไม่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 แพ้ไม่ตก
ไม่ไม่
โอเค
รอบ
อ่ะ คนแพ้ คนแพ้เข้าไปข้างใน
자, 탈락자 중간으로.
โอ้โห เดี๋ยวนะ รอบแรก รอบแรก GOT Seven ตกรอบไปสามคน
지금 Got7 멤버분 세 명 먼저 탈락했어 요.
อะ อะไรที่ทำให้พวกคุณแพ้ครับ
왜 탈락했을까요? 탈락한 이유가 뭐예요?
ครับ Jr ครับ อะไรที่ทำให้คุณแพ้
Jr 씨 왜 탈락한 거예 요?
팬 분들한테 양보해 드려 야 죠.
I know 일 부러 해.
เขาจะให้แฟนชนะไงคะ
거짓말, 거짓말, 거짓 말.
นะ
ให้แฟนชนะ
คุณ
โกหกโกหกโกหก
คุณ คุณพูดนี่คุณไม่ดู jackson นั่งเลยนะครับ
jackson 씨 얼굴 다 보세요. 앉아있는 거 이렇게 의자 뺏고.
เออนะ
Good ครับ
yugyeom อะไรที่ทำให้คุณแพ้ครับ
왜, 왜 탈락하신 거예요, yugyeom 씨?
아, 그 냥 못 앉겠더라고요.
คือไม่กล้านั่งอะครับ
อ๋อโอ้โห jackson ดูดีเลย
근데 jackson 씨,
โอเค
어,
เออ
jackson 씨,
โอเคนะสุดท้ายครับ youngjae ครับ อะไรที่ทำให้คุณแพ้ครับ
영 씨는 어떻게 탈락 하신 거예요?
사실 이제 앉으려고 이제 봤는데 팬이 아니, 팬인 줄 모르고 이제 뺏으려다가 아, 이러면 안 되겠구나 하고
네, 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 네. เขาบอกตอนแรกจะนั่งแล้วพอจะแยกปุ๊บเห็นนั่งแฟนโอ๊ยไม่เอาดีกว่าให้นั่ง
โอ้โห คือที่พูดมาทั้งหมด jackson นั่งสบายเลยครับ
지금 jackson 씨는 아주 편하게 앉아 있어요.
저는 아주 편합니다.
เขาบอกแต่ผมสบายมาก
jackson 형 이
โอเคเพราะฉะนั้นผู้แพ้ครับมาอยู่ฝั่งนี้เลยครับ
ผมสบายมาก
ที่เหลือทั้งหมดผู้ชนะ
Go Go home, please.
ลุกขึ้นเดินมาข้างหน้าครับ
Go home.
เดี๋ยวทีมงานจะเอาเก้าอี้ออก
어, 춤 추는 게 어려워.
โอเค นะฮะอ่าผู้แพ้หลบมาฝั่งซ้าย
저희 도
자, 우리 탈락자는 잠깐만
มือ โอเค
아, 벌 써 이렇 게
잠 깐 만 옆으 로 옆으로 나가주
เออ
오 케
시
นะ
이.
고 탈 락 자
집 가 면 돼
ผู้แพ้
옆으 로 탈락자 옆으
요?
ผู้แพ้นะฮะโอเค
로.
우리도 집 가면 돼요?
ผู้ชนะ
เขาบอกว่าคุณ youngjae ถามว่าพวกผมแพ้พวกผมกลับบ้านได้ไหม
เออไม่ได้ครับไม่ได้
아니 안 돼요, 안 돼요.
집 가 면
집에 가면 안 돼요.
우리 집 가면 안 돼?
집 에 가 면 안 돼 요.
เออ
Let's go!
ส่วนสำหรับแฟนๆที่แพ้ลงได้เลยนะครับกลับบ้านได้เลยนะครับโอเค
탈 락하신 팬 분들은 바로 내려가시면 돼요.
เอ้า มาถ้าพร้อมแล้ว
준 비.
รอบนี้
이번에는 이번에는 잘 들어요.
มาครับ mark มานี่ครับ mark
마크 씨.
มานี่ครับ รอบนี้คุณเป็นคนออกแบบท่าเต้นครับเอ้า
마크 씨가 추는 대로 똑같이 출 거예요. 어떤 어떤 무브로 할까요?
คุณจะออกแบบหรือให้ผมออกแบบ
어떻게 하실래요? 결정하실 거예 요?
เออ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 โอเคโอเค
이걸로 이걸로
โอเค โอเค
이걸로
พร้อมเข้าที่เลย
준비 준비 준비
เออ
준비.
เออเออเออ